ลองเป็นดำตื้นดู นะครับสายวิ่งนะครับทุกคน มาแล้วทุกคน ไปแล้ว เออ ให้ตกปลา สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ ผมก็พาทุกคนมา ตกปลาช่อนครับ เป็นบ่อ เลี้ยงเป็ด อืม เป็นบ่อเลี้ยงเป็ดของเพื่อนครับ แต่ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ จะมีปลาช่อน ผมจะมาลองตกปลาช่อนดู วันนี้ก็ มากันสองคนครับ เดี๋ยวผมไปประกอบคันสัก แป๊บนึง โอ้ นี่ครับทุกคน จานเอกผม ผมยังประกอบเบ็ดอยู่เลย จานผมเอามาแล้ว โอ้โหไซโลเลย ว้าว สุดยอดเลย โอ้ ตายแล้ว ไป ลุยดีกว่า น้ำลึกสักสองเมตรนะครับ อือหือ นี่ครับทุกคนตัวแรกของผมเป็นปลานิล <laughs> โอ้โห มาตกปลาช่อนนะครับเนี่ย นี่ครับตัวแรกของผมทุก นี่ครับตัวแรกของผมทุกคน ไซส์ประมาณสักครึ่งโล นี่ครับ ปลาช่อนตัวแรก ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับทุกคน ปลาปลาช่อน ช่อนบ่อไซส์สวยๆเลย ประมาณสักครึ่งโล โอเคไปลุยกันต่อ มาครับ ผมลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นผิวน้ำดู กับโรกัน เฮ้ยตกหนู เปล่า ตีขึ้นฝั่ง อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่ด้วยทุกเพื่อนๆเห็นไหม ตามมาแล้วครับ โดนแน่มึงตัวนี้ น้ำนูนมาเลย เฮ้ย อุ้ยเอกใหญ่ยังวะ ไอ้เหี้ยมันดันอย่างเดียวอ่ะ
One hour later.
ครับทุกคน นี่ผมจะลองเล่นเป็นแบบ เท็กซัสลิกนะครับ เป็นเหยื่อยางจากค่ายชงนะครับ เบ็ด สองโอ ปลาช่อนมันใหญ่ตรงเนี้ย เอาเบ็ดหนาๆไปก่อนนี่ ตีไปปล่อยจมครับ กระดกกระดกมา ปลาเหยื่อเขาเยอะด้วยครับที่นี่ นี่ครับเห็นไหม ไปแล้วครับสายวิ่งนะครับทุกคน สายวิ่งไปแล้วครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ ถ้าโชว์ไปตัวไม่ใหญ่สายหยุดแล้วครับ หืม นี่ครับทุกคน <laughs> ปลาเค็ม ทุกคน นี่ จันเอก กับเหยื่อกระดีเหล็กของเขา แล้วดูผมดินี่ดูเทียบเทียบเทียบตัวเนี่ย
ลูกลูกมันลูกมัน
อือหือ โอ้โห ตรงไหนเนี่ย
นี่ มันกินทั่วแหละ เจอหรือเปล่าแล้วเนี่ยใหญ่ปะ ใหญ่อะ
โคตรใหญ่เอก
<laughs>
โอ้ต้องมีโลเจ็ดอะโลห้าขึ้นแน่นอน
ตัวหลังเนี่ยเหรอ
นี่นะซื้อสายวัดสายรัดของเอ่ออะไรนะคันเบ็ดที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้
เฮ้ยถ้าเราไม่ใช้คันเบ็ดเขาก็ได้ดิ
ต้องใช้คันเบ็ดเขา
ไม่ได้ได้
เหรอ
ถ้าใช้คันเบ็ดเขามันเงินรางวัลหมื่นหนึ่งถ้าไม่ใช้เลยสามพัน
งั้นก็ต้องซื้อสายวัดเขา
ปลาช่อนได้ด้วยปะ
ใช่มันมี
ช่อนช่อนร่วมเหรอ
ช่อนร่วมหมดหรือมีมีผิวน้ำมีใต้น้ำ
อ่ะ ไม่แล้วถ้าอย่างเงี้ยร่วมไหม
ร่วมดิแต่แต่ก็ต้องซื้อสายรัดใต้น้ำมันจะมีวัดวัดใต้น้ำวัด
อ๋อ
บนน้ำ
ยาวเกินก็ไม่ได้โดนฟาวนะ ยาวเกินเมตรไม่ได้ใช่ปะล่ะ
ยาวเกินเมตรน่าจะเป็นงู
เฮ้ยนี่นี่ตัวชะโดชะโดเขาไดโนเสาร์อะล่าสุดอะที่ลงอะ มันยาวเกิน
โอ้เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้รางวัลเลยนะจริงๆ
โอ้ย มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
อือหือตัวใหญ่มากเลยตอนนั้น
ดี น่า
นี่ทุกคนอยู่เฉยเลยไม่ได้กดถ่าย
ของเขาดีอ่ะ
ติดนิดเดียวด้วย
ไปเถอะโหถามเงี้ยงยังไปอยู่ไม่หลุดหรอกยกให้ดี
นี่ครับทุกคน ใหญ่ที่สุดในในวันนี้แล้วของผม <laughs> โอ้ยนี่ทีเดียวเลยครับแรมเพจ
โอ้ยน้ำเพจว่ะ
ทีเดียวเลยดีนะผมไม่ยกลอยผมลากอะ <laughs> ยกลอยหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเอ็มเพจ
โอ้ยมากินกันเรือแรมเพจครับนี่
เมื่อกี้ตีร้อยกว่าที
อืม ไม่กินครับนี่เรือ
แรมเพจทีเดียวเลย
แรมเพจ กระดีเหล็กปลายาง กับคันโบนนะครับ โบน โวเยต อืม ไซส์ประมาณสักเจ็ดขีด ไม่ถึงเลยมั้ง
คงจะช่างนี่หว่า
ห้าหกขีด อ่ะครับเก็บไว้ก่อน แม่งวิ่งไล่เหยื่อมาเลยจากกลางบ่อ
แป๊บเดียวเอง
ตอนแรกตอนแรก
กี้เมื่อกี้ตีร้อยกว่าที
ตอนแรกมีอาการตรงนู้นนะตึ๊ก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 
อ่าอ่าตามมาเลย
เออแล้วก็ลากมาปุ๊บมันตึ๊บ
ไอ้ยาครับเอง
เออดีว่ะน้ำหนักดีด้วย
มา
น้ำหนักดีมากเลยตีโคตรไก่ อ๋อตีตามลมด้วย
โดดทำไมเดี๋ยวต้องยกขาด้วยอ่ะ
<laughs> มันเป็นมันเป็นสไตล์
วัดกุ้งก็ยกขา <laughs> ยกขาด้วย เป็นไง action
สายสายน้อย
ตายอยู่ตายน้อยอ่ะไม่เยอะ แต่ร้านลูกปลาก็มีโอกาสนะ
นี่ action โอ้ยสายสวยเลยอ่ะ
หางสายหน่อยอ่ะ
เออ ไปครับทุกคนมีแรงขึ้นมาอีกทีอีกหน่อยหนึ่งเลย คันเบ็ดที่ใช้ครับเป็น Bone Voyage Edition Series นะครับ ประกบคู่กับรอกอาบูคาเซียเต็มเต็มไปเลยเต็มตอ โอ้ถุงนะครับเต็มถุงเลย ขวดไป ตีแล้วก็เก่งข้อรอได้เลย ก็ลืมบอกไปครับประกบลอกประกบคู่กับลอกอาบูคาเซียซีนอนเอ็กนะครับอุ้ย ไม่อยู่อ่ะไผ่พังเลยกลางน้ำ มองยกกระดกดู หนัก เดี๋ยวดีตีไกล เฮ้ยมันไม่อยู่อ่ะ มาแล้วทุกคน เออติดน้อยอ่ะ เอือ มาแล้วครับทุกคน กระดีเล่มเพจ ไซโล มาแล้วครับทุกคน อืมอ้วนๆเลย เฮ้ยกว่าจะประสบความสำเร็จ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ดูพุงครับอ้วนๆเลยใส่ ปลาโคตรสมบูรณ์ ไปแล้วครับทุกคนอาจารย์เอกผม เป็ดติดครับ ไปแล้ว เออ ให้ตกปลา จะไปตกเป็ดซะงั้น
สำหรับทริปนี้ผมก็มีผลงานเพียงเท่านี้จริงๆครับ เอาไว้ทริปหน้า ผมจะหาผลงานมาให้เพื่อนๆชมให้มากกว่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ